อีกอฟเอาไปลงทุนหมดอย่างเงี้ยไปเชื่อมันอย่างเงี้ยโอ้โหตายหามันไม่ได้นะพระต้องเป็นแบบอย่างที่อันนี้แบบท่านอยู่ยังไงถ้าไม่มีสติสต,ต,ตังกันเลยเหรอหรือว่ายังไงเป็นพระผู้ใหญ่ระดับนั้นท่านต้องคิดได้สิว่าเงินจํานวนเนี้ยต่อให้อ้างว่าเป็นเงินตัวเองอ่ะมันควรเอาไปทําอะไรให้มันเกิดประโยชน์ไหมคําถามท่านจะสั่งสมไปทําไมคําถามท่านจะสั่งสมไปทําไมท่านอายุปูนนั้นแล้วเนี่ยอยู่ในวัดในวานเนี่ยเออ ทำไมไม่เอาไปบริจาคเพื่อทานสาธารณประโยชน์ท่านก็อายุไม่ใช่น,น้อยๆกันแล้วว่าหกสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบท่านจะไปหวังจะได้อะไรอีกฮะเจริญด้วยสณศักสิ์พัยดยศอะไรขนาดนั้นแล้วว่าท่านจะไปอยากได้อะไรอีกอยากได้อยากมีอะไรอีกท่านจะไปลงทุนเพื่อท่านจะเอาเงินไปใช้ที่ไหนคําถามเพราะว่าท่านอยู่ท่านไม่ได้ทุกไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะเงินทําบุญก็มีชาวบ้านเข้าวัดทุกวันวัดชูจิตวัดใหญ่มากเลยนะ จะเอาไปไหนคําถามคือท่านจะเอาตังไปไหนท่านไม่ได้มีเรื่องเออถ้าอยู่แล้วมันทุกข์ยากลําบากต้องลงทุนเพราะว่าโอ้ไม่ได้แล้ววัดไม่มีค่าน้ําค่าไฟไม่มีอะไรเลยจะต้องแบบรีบหาเงินลงทุนมาเพื่อใช้หนี้เขาท่านมีหนี้หรอท่านเป็นหนี้หรอท่านจะต้องมาคิดเรื่องลงทุนลงอะไรมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยเอ,อไม่ใช่เลย ถ้าเป็นเราคนเราอะยืมครั้งเดียวมันไม่คืนต้องไม่ให้แล้วเออถ้าสมมติว่าท่านให้ยืมแค่ครั้งเดียวแล้วมันไม่คืนมันเบี้ยวนี่อันนี้ดิฉันจะเห็นใจมันนะแต่อันนี้ให้ยืมหลายครั้ง <c oughs> ยังไงอะเดยถ้ายืมครั้งเดียวยืมแค่ครั้งเดียวแล้วมันไม่คืนแล้วท่านก็ไม่ได้ให้ยืมอีกไม่หลวมตัวโอเคเนี่ยดิฉันจะเห็นใจท่านมากๆเลยนะเป็นเหยือ่อแต่อันนี้คือให้ยืมเรื่อยๆมันยังไงอะ จะให้เรามองยังไงจะให้ดิฉันมองยังไงในฐานะถ้าเป็นฆราวาดิฉันจะมองยังไงเนี่ยดิฉันต้องอวางใจยังไงดิฉันต้องมองยังไงเอาอ่อนต่อโลกแล้วสอนคนได้ยังไงมันไม่ได้จะมาอ้างว่าเป็นพระอ่อนต่อโลกนั้นต่อไปน,นี้พระไม่ต้องสอนธรรมะให้ใครนะไม่รู้เท่าทานคนอย่าไปสอนได้งไงอ่ะเนี่ยถึงบอกว่าให้ออกมาดูสังคมออกมาดูโลกบ้าง เขาเตือนกันในสังคมทางโลกเขาเตือนกันจะตายเรื่องพนันออนไลน์เรื่องอะไรเรื่องแก๊้งคอเซนเตอร์แก้งอะไรแล้วท่านจะทำท่านไม่ทันโลกท่านจะมาสอนคนได้ไงเนะขาก็เตือนกันทุกวันในเรื่องคอเซนเตอร์เอยพนันออนไลน์เอยท่านต้องรู้เท่าทัานติพระในฐานะที่เป็น ที่เป็นคนที่อยู่ในฐานะที่สอนคนอื่นนะท่านต้องเท่าทานันทีนอกจากเท่าทันกิเลสแล้วมันต้องเท่าทันสังคมด้วยมันถึงจะบอกจะสอนจะเตือนผู้คนได้ว่าให้มีความระมัดระวังยังไงอันนี้ท่านเวลาท่านทําผิดแล้วท่านก็อ้างแต่ว่าท่านอ่อนต่อโลกท่านอ่อนต่อโลกอย่างเดียวเนี้ยเหรองั้นก็ให้คารวาสอนท้าแทนแล้วกันั้งนั้นลกลับกันป,ป่ะล่ะมันไม่ได้นะยังไงงงงงอยู่เออเอะก็อ่อนต่อโลกอ่อนต่อโลก อ่อนต่อโลกแล้วมาสอนชาวโลกเงนี้เหรอมันยังไงมันยังไงวะารูงงโลกกับกิเลสแต่มันอันเดียวกันเลยนะทุกคนท่านน่ะใช้คําที่มันไม่ถูกหรอกท่านต้องบอกว่าท่านอ่อนต่อกิเลสไม่ใช่อ่อนต่อโลกอ่อนต่อกิเลสถ้าท่านรู้เท่าทันกิเลสท่านไม่มีทางโดนหลอกเลยไม่มีทางท่านอ่อนต่อกิเลสท่านไม่ได้อ่อนต่อโลกค่ะท่านอ่อนต่อกิเลสท่านอ่อน,นต่อตัณหาในตัวท่านเอง ถ้าท่านเป็นพระจริงๆที่ไม่ได้มีความคิดว่าท่านอยากลงทุนท่านอยากรวยท่านอยากสั่งสมเงินสั่งสมทองท่านไม่มีตัณหาอันเป็นมูลเหตุใครจะมาหลอกท่านได้ใครจะมาหลอกท่านได้อดิฉันถามหน่อยสิถ้าท่านไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาอันเป็นมูลเหตุเนี่ยเป็นพระเป็นพระที่มุ่งเน้นในทางของการปฏิบัติธรรม เพื่อความขัดเกลาเนี่ยถ้าท่านมุ่งเน,นเน้นในเรื่องของการขัดเกลา์ท่านไม่ได้สะสมเงินสะสมทองไว้มากมายขนาดนั้นด้วยตัวเองเนี่ยท่านเน้นเรื่องจากคะเรื่องการบริจาคเป็นแบบยางอยู่แบบพิสูจนที่นอกจากไม่คลองเรือนแล้วก็ไม่คลองทรัพย์สินเงินทองด้วยเนี่ยใครจะหลอกท่านได้อะทำไมหลวงพ่อพยอมไม่เห็นมีคนหลอกได้แล้วก็แกไม่มีตังค์อา้าวทำไมหลวงพ่อพยอมไม่อ่อนต่อโลกอะ่ะอ้าวหลวงพ่อพยอมก็บวชตั้งแต่เด็กเหมือนกันน่ะ อายุก็เยอะแล้วด้วยนะหลวงพ่อพยอมเนี่ยก็แก่พอๆกับพระเทพหลายๆรูปนั่นแหละนะบางทีแก่กว่าด้วยบางทีแก่กว่าด้วยซ้ําถ้าไมหลวงพ่อพยอมยังคลองตัวคลองตนได้ไม่โดนหลอกไม่อ่อนต่อโลกลหละเพราะนั้นอย่าไปพูดว่าอ่อนต่อโลกมันอายเขามันเป็นข้อแก้ตัวท่านอ่อนต่อกิเลสปัญหาในใจท่านเองท่านไม่ได้อ่อนต่อโลกใช้คาให้มันถูกอ่อนต่อกิเลสผู้หญิงมายุ่งอย่างเงี้ยถ้าไม่เล่นด้วยกับมันอย่างเงี้ย ไม่อยู่ในที่รับหูรับตากับมันอย่างเงี้ยไม่อ่อนต่อกิเลสไม่พ่ายให้กิเลสต่อให้ยี่สิบกอปร้อยกอปมันก็ทําอะไรท่านไม่ได้หรอกท่านไม่ไปบ้านมันสองต่อสองเงี้ยมันจะไปทําอะไรได้ท่านไม่คุยท่านไม่อยู่ในที่รับหูคือท่านไม่คุยท่านไม่แลกอ่คอนแทคกับมันไม่แลกลายแลกเบอร์ส่วนตัวกับมันอย่างเงี้ยต่อให้ร้อยกอปด้วยก็ทําอะไรท่านไม่ได้หรอกไปทําอะไรท่านได้ยังไง ไม่ได้อ่อนต่อโลกอ่อนต่อกิเลสอ่อนต่อกิเลสตัณหาท่านอ่อนแค่สองอย่างอ่อนต่อสองอย่างคืออ่อนต่อกิเลสก็คือมีราคะอยากเสพกามอ่อนต่อตัณหาเพราะว่ามีความโลกยังอยากลงทุนยังอยากยังอยากสะสม นัมเบอรวันไม่ซ้ําเติมพูดเนี่ยไม่ซ้ําเติมไม่อะไรเลยโอเคเข้าใจคนเรามันมีสิทธิ์ที่ผิด,ผ,ด,ผ,ดผิดกันได้พลาดกันนะแต่พูดพูดเพื่อให้เป็นอนุสติสําหรับพระลูกอื่นๆชาวพุทธคนอื่นๆเพื่อจะได้ช่วยกันป้องกันไม่ให้มันผู้ใหญ่มีเงินเก็บตั้งสิบเอ็ดล้านแล้วเอาไปให้อ e ีกอฟเอาไปลงทุนหมดอย่างเงี้ยไปเชื่อมันอย่างเงี้ยโอ้โหตายห่ามันไม่ได้นะพระต้องเป็นแบบอย่างที่อันนี้แบบ ท่านอยู่ยังไงถ้าไม่มีสต,ติสต,ตังกันเลยเหรอหรือว่ายังไงเป็นพระผู้ใหญ่ระดับนั้นท่านต้องคิดได้สิว่าเงินจํานวนนี้ต่อให้อ้างว่าเป็นเงินตัวเองอ่ะมันควรเอาไปทําอะไรให้มันเกิดประโยชน์ไหมคําถามท่านจะสั่งสมไปทําไมคําถามท่านจะสั่งสมไปทาไมท่านอายุคูนนั้นแล้วเนี่ยอยู่ในวัดในวานเนี่ยเออทำไมไม่เอาไปบริจาคเพื่อทางสาธารณประโยชน์ท่านก็อายุไม่ใช่น้อยๆกันแล้วว่าหกสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบท่านจะไปหวังจะได้อะไรอีก ฮะเจริญด้วยสมณาศักดิ์พัยดยศอะไรขนาดนั้นแล้วว่าท่านจะไปอยากได้อะไรอีกอยากได้อยากมีอะไรอีกท่านจะไปลงทุนเพื่อท่านจะเอาเงินไปใช้ที่ไหนคําถาม,ถามเพราะว่าท่านอยู่ท่านไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะเงินทําบุญก็มีชาวบ้านเข้าวัดทุกวันวัดชูจิตวัดใหญ่มากเลยนะจะ